ครับผมนายภัทรนันท์ทิพย์สุวรรณ อยู่ ชั้นปวช2/3นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการ เช็คน้ำมันคลัตช์นะครับ แล้ว ของรถสำหรับรถมีเกียร์นะครับ เกียร์ธรรมดา ครับต้องเปิดพวงนะครับ
เฮ้ยเบาๆหน่อยเฮ้ย
ครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นน้ำมันคลัตช์นะครับ เพราะ แล้วเราจะมาดูน้ำมันเบรกก่อนนะครับ อันดับแรก ถ้า น้ำมันเบรกอยู่ระดับนี้ครับ จะอยู่ ตรงที่ พอดีนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้จะอยู่ในระดับต่ำนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำมันคลัตช์นะครับ น้ำมันคลัตช์ตรงนี้ อยู่ในระดับต่ำแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เองครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้คืออยู่ระดับพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันคลัตช์ใส่อีกนะครับ ครับ เราก็เอาน้ำมันคลัตช์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเติมกันนะครับ ครับ ตรงนี้อยู่ระดับพอดีเลยนะครับ ตรงที่ ระดับตรงที่พอดีกับคลัตช์เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ